สวัสดีครับ อยู่กับป่านวันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์เกี่ยวกับการแกะไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าสิ่ว ครั้งก่อนเนี่ยเราแนะนำเรื่องมีดไปแล้ว มีมากมายหลากหลายประเภทนะครับ หลายขนาดหลายเบอร์ แต่จะให้แยกเป็นรูปแบบง่ายๆ จริงๆแล้วมันก็จะมีสิ่วมือกับสิ่วตอก สิ่วมือก็เข้าใจง่ายๆ คือใช้ใช้มือในการขูดไม้ตัดไม้ได้นะครับ ส่วนที่เป็นสิ่วตอกเนี่ยก็จะใช้ร่วมกับค้อนไม้แบบนี้ โดยที่สิ่วตอกปกติแล้วด้ามมันก็จะเป็นไม้ครับ ก็จะมีขนาดใหญ่หน่อยแล้วก็รองรับแรงกระแทกได้ ส่วนสิ่วแบบนี้ก็จะไม่เหมาะกับการตอกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสิ่วตอกเหมือนกันครับ พบเห็นได้ทั่วไปตามช่างที่บ้านเราใช้เลย แกะไม้ตามวัดหรือว่าช่างแกะลายโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์นะครับ อย่างนี้เลย ใช้ร่วมกันแบบนี้ ลักษณะของคมสิ่วส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นแบบคมด้านเดียว อีกด้านหนึ่งจะเรียบนะครับ วิธีการใช้งานก็แตกต่างกัน แบบสองคมก็มีนะ แต่ส่วนมากอาจจะเป็นคมด้านเดียว อย่างนี้ คมด้านเดียวนะครับ หลักการทำงานมันเป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าเราเอาด้านที่เป็นด้านคมเข้าหาตัวเราเนี่ย หรือว่าหงายขึ้นเนี่ย การแกะไม้มันจะลงไปลึกครับ แต่ถ้าเราเอาด้านที่ไม่ได้เป็นด้านเรียบเนี่ย หงายขึ้น มันจะกินเนื้อไม้น้อย เพราะแบบนี้ครับ ลองจินตนาการตามนะ ถ้าเป็นด้านเรียบแบบนี้ เวลามันเจาะเข้าไปในเนื้อไม้เนี่ย องศาที่มันอยู่เนี้ย มันจะทำหน้าที่ให้มันกดลงนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านเรียบหงายขึ้นฟ้าเนี่ย เวลาเราแกะลงไปในเนื้อไม้แล้วอะตัวองศามันจะค่อยๆดันตัวเองขึ้นมาเองนะครับ อาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะเนาะ ดูสิ อย่างเงี้ย ปึ๊บ ก็เอาเป็นว่าจำไว้ว่าถ้าหงายด้านเรียบขึ้นกินเนื้อไม้น้อย หงายด้านคมขึ้นกินเนื้อไม้เยอะ โดยปกติแล้วเวลางานแกะไม้เขาก็จะหงายด้านเรียบขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะควบคุมง่ายกินเนื้อไม้น้อย แล้วก็จะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะครับ ซึ่งพวกสิ่วโค้งต่างๆอ่ะเขาก็เลยทำคมไว้ที่ด้านล่างอ่ะสิ่วโค้งตัวนี้จะเห็นชัดนะครับเนี่ยเหมือนตัว ยู อย่างเงี้ย เหมือนตัว ยู อย่างงี้อ่าเขาก็จะเอาคมไว้ด้านล่างนะครับ เวลามันแกะลงไปเนี่ย มันก็จะค่อยๆดีดตัวเองออกมา อ่า มันจะงัดออก ทีนี้มาถึง เรื่องของลักษณะของมันอีกนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ แบบตรง แบบตรงคือแบบนี้เลยเรียบ เรียบเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบโค้ง ตั้งแต่โค้งน้อยไปถึงโค้งมาก แล้วสุดท้ายก็จะไปจบที่ตัว V อ่า ตัว V แบบนี้ ไอ้พูดถึงด้านตรงเนี่ย มันก็มีแยกประเภทอีกนะครับ เป็นแบบเฉียง ไอ้เฉียงมันก็มีแยกย่อยไปอีกเป็นว่าเป็นเฉียงมือซ้ายหรือว่าเฉียงมือขวาเห็นไหมก็จะมีคมด้านเดียวเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเฉียงแบบมือซ้าย นี้ ซึ่งจริงๆก็ใช้มือขวาได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นเป็นยี่ห้อที่เป็นของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์กำกับไว้นะครับ เช่นอันนี้จะเขียนว่าสามทับยี่สิบหมายความว่าเป็นเบอร์สามมีขนาดกว้างยี่สิบมิลลิเมตร นะครับ เช่นอันนี้ เบอร์เก้า ห้ามิลลิเมตรก็คือกว้างตรงเนี้ยส่วนตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยกว้างห้ามิลลิเมตรนะครับ อันนี้เบอร์สิบสอง อันนี้เบอร์เจ็ด แตกต่างกันอย่างไร ยิ่งเบอร์เยอะก็จะยิ่งโค้งเยอะนะครับ สังเกตดูนะเนี่ยเบอร์สามในโค้งนิดเดียวเองเห็นไหม ถ้าเบอร์เจ็ดล่ะ เบอร์เจ็ดก็จะโค้งเยอะกว่านะครับ อ่าถึงเบอร์เก้าเนี่ยจะโค้งเป็นเกือบวงกลมเลยล่ะ เป็นตัว U เลยนะครับ ส่วนที่ถ้าเป็นของช่างไทยหรือช่างทางเอเชียเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะ เขาก็จะเรียกโค้งน้อยไหนครับอ่านหาก่อนนะ อ่ะอย่างนี้โค้งเยอะเห็นไหมครับ นี่แบบโค้งเยอะก็จะเหมือนเบอร์เก้า ส่วนโค้งน้อยก็จะประมาณอ่าอย่างเงี้ยอ่าประมาณเบอร์สามได้นะครับ ซึ่งหลักวิธีการใช้งานมันก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าไอ้เบอร์เบอร์ที่เป็นโค้งเยอะๆแน่นอนมันก็จะกินเนื้อไม้เป็นเป็นร่องอ่ะ ทีนี้ลักษณะการใช้งานนะครับคอนเซปต์ของมันอ่ะก็คือการแกะไม้ใช่ไหมมันก็ยังต้องคงคอนเซปต์เหมือนมีดนะครับ ปกติเวลาเราแกะเราจะต้องค่อยๆเอาเนื้อไม้ออกนะ อันนี้จำไว้เลยนะครับ เป็นเป็นเป็น key ของมันเลยนะ เอิมเพราะว่าเรากำลังสู้กับ มวลของไม้ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะตัดอย่างเงี้ย เรากะว่าจะตัดตรงนี้ออกเลยให้ตรงนี้ ไม้ตรงนี้ออกมาเลยครับ เรากดไปอย่างเงี้ย เท่ากับเราต้องสู้กับนี่หมดเลยเห็นไหม ซึ่งเป็นไปได้ยากมากที่เรามีดเราจะผ่านไปได้นะครับ กลับกันล่ะ ถ้าเราแกะตรงแค่จะเอาแค่ตรงนี้ออก มันก็จะง่ายกว่า นึกออกไหม คือค่อยๆเฉือนออกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ จนมาถึงจุดที่เราต้องการก็จะง่ายกว่า เอ่อสิ่วเนี่ยก็ยังเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะ ก็ค่อยๆเอาออก ไม่ใช่แบบเฮ้ยมาเริ่มตรงนี้เลย อย่างนี้ก็ผิดวิธีนะครับ ต้องค่อยๆเอาออกเหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ เวลาทำงานควรจะมีปากกาจับนะ จะใช้แคมตัว F จับไว้กับโต๊ะก็ได้ หรือจะเป็นปากกาหัวโต๊ะที่หนีบข้างๆไว้ก็ได้ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าเราจะไม่เอามือไปไว้ข้างหน้ากับสิ่วแล้วนะครับ ก็ตัวที่เป็นมือจับหรือปากกาจับของเราอ่ะจะต้องเป็นไม้นะครับ หรือถ้ามันเป็นเหล็กจริงๆอ่ะควรหลีกเลี่ยงว่าเอาไว้หน้าสิ่ว เพราะถ้าสิ่วมันไปชนกับเหล็กเมื่อไหร่สิ่วจะบินนะครับ แล้วก็เสียเวลาซ่อมนานพอสมควรเลยแหละ อันนี้ก็ต้องระวัง อ้าวทีนี้ถามว่าแล้วทำไมต้องใช้สิ่วด้วยล่ะ ทำไมไม่ใช้มีดแกะอย่างเดียวเลย เอิ่มโดยปกติเวลาป่านทำงานนะครับ ป่านจะใช้สิ่วเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาทำงานเลย เพราะว่ามันทุ่นแรงเยอะกว่าครับ คือการออกแรงของมันมันเป็นลักษณะการดันไปข้างหน้าอย่างเงี้ย บางทีอ่ะมีดมันจะทำมีดมันจะต้องใช้แรงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเหมาะกับคนแรงน้อยนะ รวมถึงบางทีมันใช้ค้อนเนี่ยมาทุ่นแรงได้พอสมควรเลยครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสิ่วนะครับ มันแกะไม้เนื้อแข็งได้ดีกว่ามีดเยอะมากนะ แต่ก็แน่นอนข้อเสียที่ตามมาไอ้สิ่วเนี่ยมันจะไม่เหมาะกับการแกะไม้เนื้ออ่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะการดันใช่ไหม ไม้เนื้ออ่อนเนี่ยมันจะยวบ แต่ก็เราสามารถแก้อาการนี้ได้นะครับ ด้วยการรับให้มันคมมากๆเลย สิ่วที่ต้องรับคมประมาณมีดโกนได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้สิ่วนะ เมื่อรับเสร็จอ่ะก็ลองเอาไปโกนขนหน้าแข้ง หรือว่าไปกรีดกับกระดาษดูนะครับ มันจะได้แก้อาการของการดันไง นึกออกไหม ส่วนวิธีการใช้งานนะ มันใช้ได้ทั้งตามทางไม้และขวางทางไม้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วที่ป่านศึกษามานะ เขาบอกว่าจะให้แกะตะขวางทางไม้จะง่ายอย่างเงี้ย เห็นไหมอ่าตามทางไม้ก็ได้ แต่ตามทางไม้มันก็จะมีแนวโน้มที่มันจะออกเยอะเกินไปนะครับส่วนเบอร์อะไรที่จำเป็นบ้างนะ แล้วแต่ชิ้นงานนะ แต่ป่านจะแนะนำให้ละกันสำหรับงานหลักๆที่ป่านทำนะครับ ป่านใช้ตามนี้เลย สิ่ว สิ่วที่เป็นสิ่วไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะ มันจะต้องเจอไม้เนื้อแข็งจริงๆถึงจะได้ใช้ เพราะมันจะใช้ร่วมกับแบบค้อนตอกนะครับ ส่วนสิ่วพวกนี้ที่เป็นสิ่ว Swiss เนี่ย มันใช้แบบมือก็ได้นะครับ หรือใช้ค้อนตอกก็ได้ มันทำได้สองอย่าง งานที่ป่านใช้มันมีขนาดเล็กก็เลยจะใช้มือเป็นหลักนะครับ รวมถึงขนาดใหญ่นี่จริงๆก็ใช้ได้นะป่านก็ใช้มือนะครับในการไถไถไถไป เออมีตามนี้เลยครับสิ่วที่ป่านใช้ส่วนมากจะเป็นมีเนี่ยเบอร์ตรงหนึ่งอันอันใหญ่เป็นสิบสี่มิลลิเมตรนะครับความกว้าง แล้วก็ มี สามเบอร์สามเบอร์สามมีสองอันนะครับแล้วก็มาเบอร์เจ็ดเลย แล้วก็ เบอร์เจ็ดอันนี้ แล้วก็เบอร์เก้ามีสองอันนะครับมีห้ามิลกับสิบมิล แล้วก็มีเบอร์สิบสองซึ่งเป็นตัว V มีหนึ่งอันเป็นหกมิลแล้วก็สองอันนี้ครับที่ใช้บ่อยๆเป็นสิ่วญี่ปุ่นเป็นสิ่วมือนะครับ อันนี้สิบสองมิลครับเป็นแบบเฉียงของมือซ้าย แต่ป่านเป็นคนถนัดขวานะแต่ชอบให้มันมีคมลงล่างไว้เอาไว้เก็บรายละเอียด เพราะถ้าเป็นคมด้านขวามันจะคมมันจะเป็นเฉียงด้านนี้ครับ เวลาแกะไม้มันจะกินลึกเกิน แล้วก็เป็นสิ่วตรงเบอร์เล็กนะครับเบอร์เก้าก็เป็นสิ่วมือเหมือนกันใช้ดีแล้วก็มีอันนี้ที่ใช้บ่อยๆเป็นตัว V เหมือนกันแต่เป็นแบบโค้ง แล้วบางทีมันจะเข้าบางจุดที่ตัว V ตรงเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปงัดดีเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะเห็นสิ่วหน้าตาแบบนี้บ่อยๆนะฮะตามร้านเครื่องเขียนในบ้านเรามันจะมากล่องอย่างนี้ นะครับหาซื้อได้ทั่วไปเลย เอ่อถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ใช้ได้แต่ไม่ดีเพราะว่าคมมัน มันไม่แข็งแรงพอที่จะเอามาแกะไม้นะครับไอ้สิ่วพวกนี้มันสร้างมาเอาไว้ทำวูดคัตครับหรือว่าภาพพิมพ์ไม้ที่เป็นแบบลักษณะแค่ให้มันออกนิดเดียว เอาไว้ทำภาพพิมพ์นะครับ ก็ ไม่ไม่แนะนำนะป่านว่ามันเสียเวลารับโดยใช้เหตุมันแกะไปนิดเดียวอะคมมันเสียแล้วก็ต้องมารับอีก แล้วก็พวกสิ่วไทยเนี่ยที่ป่านใช้อยู่ปกติเวลาแกะไม้เนื้อแข็งเนี่ยจริงๆมันดีมากเลยนะครับแบบเราคิดง่ายๆก็ได้ว่าช่างไทยที่เขาแกะวัดแกะเอ่อลายไทยอะไรเงี้ยเขาก็ใช้สิ่วธรรมดาแบบนี้กันนะครับหาซื้อได้นะครับในไทยลองลอง search ใน Google ดูนะข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงอ้าวแน่นอนเอ่อ อยู่ที่เหล็กครับเหล็กคุณภาพไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ความคมอ่ะ มัน มันจะ มันจะทนกว่าป่านไม่เรียกว่าคมกว่าแล้วกันนะมันจะทนกว่าคือคมอ่ะมันอยู่ที่การรับแล้วก็ องศาของมันนะครับองศาของสิ่วแต่ละอันนะ หรือสิ่วอันนี้สิ่วแบบช่างไม้เลยถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะแต่อย่างที่บอกนะว่าองศาของมันไม่เหมือนกันเห็นไหมถ้าดูจากด้านข้างนะ องศาเนี้ยมันจะ กว้างกว่าเกือบสี่สิบห้าองศาเลยนะครับส่วนที่เป็นสิ่วที่เอาไว้แกะเนี่ย มันจะประมาณแบบ ยี่สิบห้า องศามันจะแคบ เพราะฉะนั้นเวลามันเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ มันจะมีโอกาสที่ทะลุไปต่อได้มากกว่า แต่ถ้าเป็น สี่สิบห้า เนี่ย มันอาจจะเข้าไปจึ๊กแล้วมันก็สตั๊กแล้วมันติดตรงนี้นึกออกไหมเออ นั้นสิ่วสิ่วพวกนี้มันจะเอาป่านเอาไว้ผ่าไม้มากกว่านะครับ ไว้ใช้งานหนักๆ แต่แกะไม้ไม่ไม่ค่อยได้ครับ ควบคุมยาก ถึงแม้จะลับคมแล้วก็ตามนะ ก็สรุปนะ คุณภาพของเหล็กอ่ะ มันจะมีผลกับกับความคงทนของคมนะครับ ลับคมเหมือนกันนะ แต่ถ้ากระแทกไม้ไปเรื่อยๆ ดันไม้ไปเรื่อยๆเนี่ย คมของเหล็กที่ดีเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่า ทำให้เราไม่ต้องมาเสียเวลาลับบ่อยนะครับ ส่วน สิ่วญี่ปุ่นเนี่ยคุณภาพก็ป่านว่าพอๆกับสิ่วยุโรปเลยนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยป่านรู้สึกว่ามันเหล็กข้างในมันเป็นเหมือนเหล็กลามิเนตอะ เอ่อแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาคือมันบาง นอกจากองศาที่ มันจะผ่านเนื้อไม้เข้าไปได้แล้วเนี่ย ความบางก็มีผลอย่างมากนะครับ อย่าง เปรียบเทียบกับอันนี้เลย สิ่วช่างเนี่ย อย่างที่บอกว่า มันอาจจะเข้าไปแล้วแหละ แต่มันไม่รู้มันไม้มันจะไม่มีทางออกอะแต่อันนี้มันเหมือนแทรกตัวเข้าไปในไม้ได้ง่ายกว่า เพราะว่า มันบางกว่า เหล็กมันบางกว่า อ่ะทีนี้มาดู เวลาการใช้งานจริงๆ คงไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับ ว่าป่านทำยังไง ตอนแรกกับไม้มันก็มาเป็นก้อนอย่างนี้แหละนะครับ ก็เริ่มจากการใช้เลื่อยให้เสร็จก่อน ให้มันได้ทรงที่เลื่อยมันทำไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ แล้วก็ค่อยใช้สิ่วเบอร์ใหญ่ล้างล้างล้างในจุดที่ มันคือสิ่วใหญ่มันก็จะเร็วอะว่าง่ายๆนะครับ มันก็กินเนื้อไม้เป็นวงกว้างมากกว่านะครับ แล้วก็ค่อยใช้เบอร์เล็กลง เหตุผลที่ป่านต้องใช้เบอร์โค้งน้อย เช่นเบอร์สามแบบนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเอาสิ่วตรงมาล้างอ่ะ บางทีอ่ะ ไอจุดที่เป็นด้านข้างของมันอ่ะ มันก็จะไปโดนส่วนอื่นบ้าง ทำในจุดที่เราไม่ต้องการ เวลาที่มันเป็นโค้งแบบนี้ครับ ไอ้ข้างๆอ่ะ มันก็จะ หลบออกได้ มันก็จะกินเฉพาะ เว้าที่เป็นโค้งล่างอ่ะนึกออกไหมครับ อืม แล้วก็ค่อยเอาสิ่วพวกนี้มาเก็บ สิ่วเบอร์เล็กลง แล้วก็อีกสิ่วหนึ่งที่ได้ใช้บ่อยๆอ่ะป่านใช้เบอร์เก้าบ่อยมาก พวกตัว ยู เนี่ย ถือว่า ถ้าเป็นสิ่วช่างไม้เขาจะเรียกว่าโค้งเยอะนะครับ ก็เอาไว้แกะนี่เลย ตามซอก ตามซอกปุ๊บ เลี้ยวแขน แขนนี้ ตรงหูนี้ก็เอากินออกเลยเหมือนกันนะครับ แล้วพอมันกินได้ไม่หมดแล้วปุ๊บ ค่อยเอาสิ่วเล็กอะมาเก็บ เออเบอร์เก้าตัวเล็กเนี่ยมาเก็บอีกทีนึง อ่า มาเก็บอีกทีนึงปุ๊บปุ๊บ จนเบอร์เก้ามันไปไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ อยากได้ให้มันเกิดร่องชัดเจนอ่ะ ถึงค่อยมาเป็นเบอร์สิบสองตัว V นะ ปุ๊บปุ๊บ ก็จริงๆเบอร์เบอร์สิบสองเอ่อหกมิลเนี่ยก็ครอบคลุมเกือบหมดแล้วนะครับ แล้ว เอ่อพอสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะป่านถึงค่อยมาใช้สิ่วเบอร์เล็กหรือมีดนะครับ เอามาเก็บรายละเอียดทีหลังอ่าเก็บรายละเอียดทีหลัง ก็จะใช้ร่วมกันนะสลับไปสลับมา เจอไม้เนื้อแข็งเนี่ยคัตเตอร์กับมีดบางทีมันก็เอาไม่อยู่จริงๆนะครับ ต้องพึ่งพี่สิ่วของเรา สรุปนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องใช้สิ่ว อย่างที่บอกไปการเลือกไม้เนี่ยมีผลสำคัญเป็นหลักนะครับ ถ้าไม้มันเนื้ออ่อนมากอ่ะ เราก็ใช้แค่คัตเตอร์ก็เพียงพอนะครับ ถ้าเจอไม้แข็งขึ้น เราก็หามีดแกะไม้สักอันหนึ่งนะครับ ถ้ามันแข็งเกินกว่าที่มีดมันจะเข้าได้แล้วเนี่ย เราก็ค่อยมาหาใช้สิ่ว มือ นะครับ มันทะลวงดีกว่า และถ้าเจอไม้แข็งมากกว่านั้นที่แรงเราเอาไม่อยู่แล้ว ถึงค่อยใช้สิ่วที่สามารถใช้ค้อนตอกได้นะครับ เลเวลมันก็จะมีอย่างนี้เป็นลำดับสี่ลำดับนะครับ เริ่มจากคัตเตอร์ มีดแกะ สิ่วมือ แล้วก็ไปสิ่วตอกอ่า ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยป่านอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไป หาผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมใน YouTube เลยนะครับ เพราะว่าป่านเนี่ยก็ ไม่ได้มีความรู้ทางวิชาการนะ เป็นมาเล่าจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับ ตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ จะใน Facebook หรือใน Inbox ก็ได้ ส่วน ที่ที่จะหาซื้อได้เนี่ย ก็เดี๋ยวป่านจะลงไว้ให้ใน description นะครับ ในป่านอยู่อเมริกาเนอะมันก็หาซื้อในเว็บเป็นหลัก แต่มันจะส่งไทยหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ